สวัสดีครับ ผมอ้วน Fat Bike Shop นะครับ วันนี้มี Rebel สามร้อย ปี สองพันยี่สิบ โฉม LED นะครับ ไมล์เพียง เก้าพัน โล แต่ง Club style เต็มๆ แบบนี้มาเลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยมาก รายละเอียดเป็นไงลองไปชมกันเลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคัน คันนี้ cruiser สุดหล่อ บอกเลยว่าใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับ คันนี้คือ Rebel สามร้อย นะครับ ปี สองพันยี่สิบ โฉม LED นะครับ ตัวนี้เป็นโฉม LED มี slipper clutch นะครับ แล้วก็เป็นไมล์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟบอกเกียร์ด้วยนะครับ และคันนี้แต่งมาเต็มๆเลยนะครับ ในสไตล์ Club style นะครับ หรือว่า touring นะครับเนี่ยครับพร้อมออกทริปได้เลยนะครับ นี่ครับกล่องข้างของฮีโร่นะครับ เซตนี้ก็น่าจะหลายพันแล้วนะครับ มีพนักพิงหลังนะครับ ชิวหน้าโมโตลอดนะครับ นี่ครับกันล้มนะครับ สปอตไลท์นะครับโอ้ของแต่งยิบยิบย่อยๆเต็มเลยครับ แล้วก็แฮนด์โหนทรงปีกนกนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับ ความสูง ไม่สูงมากนะครับ ขี่สบายนะครับ ผมลองขี่แล้วก็กำลังสบายๆเลยครับ เท่ๆเลยนะครับ เรามีแฮนด์เดิมให้ด้วยนะครับ ใครไม่ชอบเอาไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเลยครับ คันนี้สภาพนางฟ้าไมล์น้อยๆอีกแล้วนะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียง เก้าพันเจ็ดร้อย โลนะครับ ไมล์แท้นะครับ เจ้าของซื้อมาแต่งจอดโชว์อย่างเดียวเลยนะครับผม อ่าให้ดูภายนอกรวมๆอีกทีนะครับ บอกเลยทรงแบบโกโก้มากเลยนะครับ ขี่มีแต่คนมองแน่นอนนะครับ อ่าคันนี้นะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ถังสวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นแสงสะท้อนนะครับ จากหลอดไฟนะครับผม ถังสวยๆเลยนะครับ มีริ้วรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆนะครับ ทั่วไปตามภาษาสีดำนะครับ แต่บุบถลอกไม่มีแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ถังสวยๆนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับน็อตเดิมๆหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ของแต่งนะครับ กาดหม้อน้ำอะไรพวกนี้นะครับ โช้คหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ผมลองเช็คเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นน้ำยาแว็กนะครับ ผมลองขี่ให้เรียบร้อยแล้วขี่นิ่มๆเลยนะครับ slipper clutch นี่แบบนิ่มมากนะครับ แทบเหมือนไม่ได้บีบคลัตช์เลยนะครับ ยางหน้าหลังนะครับ ติดรถมานะครับ ดอกยังเต็มๆนะครับสภาพตามปีนะครับผม จานเบรกยังเต็มนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ภาษีหกแปดสิงหานะครับ นี่ครับถังสวยครับ ไม่มีบุบถลอกครับ นี่ครับ ตัวเครื่องนะครับ อันนี้ป้ายภาษีเก่านะครับ เจ้าของไม่ได้ถอดออกนะครับ นี่นะครับน็อตเดิมๆหมดเลยนะครับ อันนี้ผมลงน้ำยาไว้นะครับ ฝาเครื่องสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ กล่องหลังพนักพิงนะครับ แหลก พร้อมแหลกนะครับ สามารถไปติดตั้งกระเป๋าอีกใบได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันดีกว่าครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติด ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับนี่ครับระบบไฟ LED รอบคันนะครับ อันนี้ตัวชิวมันอาจจะเป็นฝ้าหน่อยนะครับ นี่ครับระบบไฟติดครบใช้ได้หมดนะครับ เห็นนะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับ นะครับไฟสถานะใช้ได้หมดระบบ เอ บี เอส ทำงานปกตินะครับผมขี่ test แล้วนะครับ เครื่องเงียบๆเลยนะครับบอกเลยคันนี้เอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยแบบพร้อมขี่หล่อๆได้เลยแบบโหจัดทรงมาหล่อมากนะครับ ตอนผมเห็นรถครั้งแรกยังแบบโหเท่มากเลยคันนี้ แบบน่าขี่มากครับ อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องนะครับ โอเคเครื่องแน่นบิดติดมือแน่นอนนะครับผมใครสนใจรีบเลยนะครับรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ Honda Rebel สามร้อย ปี สองพันยี่สิบ โฉม LED ตัวนี้นะครับสภาพสวยๆแต่ง Club style ไมล์ เก้าพัน โลเท่านั้นนะครับสามารถมาดูรถจริงได้นะครับที่ร้าน Fat Bike Shop นะครับอยู่ที่ถนนพระรามสามนะครับติดกับ บี อาร์ ที วัดดอกไม้นะครับหรือใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาดูเองนะครับสามารถ inbox มาขอรูปรายละเอียดขอคลิปวิดีโอรูปเอกสารเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับเรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัด หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับรับประกันว่าได้สินค้าตรงปกตามในคลิปแน่นอนนะครับผม ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Fat Bike Shop นะครับเรามีรถสวยๆอัปเดตในนี้ตลอดเลยนะครับรวมถึงเครดิตการซื้อขายนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับเราซื้อจริงขายจริงส่งจริงนะครับ สบายใจได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจคันนี้บอกเลยว่าแต่งหล่อๆเต็มๆแบบนี้นะครับสภาพไมล์น้อยๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆแน่นอนนะครับสวัสดีครับ